เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้นะครับในส่วนของอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ และความหมายของความฉลาดทางอารมณ์กันครับ สำหรับอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์นะครับตามทฤษฎีทางจิตวิทยาของพอล เอ็กแมนครับได้แบ่งความรู้สึกหรืออารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ออกเป็น 6 ประเภทครับก็จะมีในส่วนของความโกรธ ขยะแขยง กลัว มีความสุข เศร้าหรือว่าประหลาดใจครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอารมณ์พื้นฐานทั้ง 6 อารมณ์นะครับซึ่งจะแสดงออกทางด้าน สีหน้าใบหน้านะครับ เรามาเริ่มกันที่อารมณ์แรกกันเลยครับนั่นก็คือความสุขหรือว่า happiness ครับเมื่อเรามีความสุขใช่ไหมครับสีหน้าเราจะสดใสเราจะยิ้มออกมานะครับความสุขจะช่วยเตือนครับว่าสิ่งใดสำคัญในชีวิตของเราครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมีสิ่งที่เราให้ความสำคัญใช่ไหมครับ เราก็จะมักจะมีความสุขเช่นครอบครัวใช่ไหมครับคนรักใช่ไหมครับการทำงานต่างๆความสุขก็แสดงออกแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ถัดมาครับความเศร้าหรือว่า sadness ครับความเศร้าช่วยให้เรารู้ครับว่าเราใส่ใจกับสิ่งใดครับถ้าเราใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆเมื่อเราผิดหวังเราจะมีความเศร้าที่เยอะกว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ถัดมาครับความโกรธหรือว่า anger ความโกรธเนี่ยจะช่วยเราในการต่อสู้กับปัญหานั่นเองครับนะเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามากระทบ บางคนอาจจะใช้อารมณ์โกรธขึ้นมาก่อน บางคนเป็นโกรธภายใน บางคนโกรธแบบแสดงออกนะครับซึ่งถ้าใช้อย่างเหมาะสมนะครับก็จะช่วยเราต่อสู้กับปัญหาได้ครับ ถัดมาคือความกลัวครับหรือว่า fear ความกลัวนะครับจะช่วยจูงใจให้เราปกป้องตัวเองครับทำให้ตัวเองปลอดภัยครับ และถัดมาครับนั่นคืออารมณ์ประหลาดใจหรือว่าเซอร์ไพรส์นะครับการประหลาดใจก็คือทำให้เราช่วยจดจ่อกับสถานการณ์ใหม่ๆครับเมื่อเรามีสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับเราก็จะมีความรู้สึกที่จะออกทางใบหน้านั่นคือการประหลาดใจว้าวเซอร์ไพรส์นะครับ ถัดมาครับคืออารมณ์รังเกียจครับหรือว่า disgust นะครับอารมณ์รังเกียจหรือขยะแขยงเนี่ยจะช่วยเตือนครับให้หลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆหรือว่าหลีกเลี่ยงผู้คนที่น่าจะไม่ประสงค์ดีกับเราครับ ทั้ง 6 อารมณ์นะครับก็มีประโยชน์ครับถ้าเราใช้ในระดับที่เหมาะสมนะครับพลังของอารมณ์เนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบต่างๆเนาะขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลนะครับ อยากให้ไปสังเกตเรื่องของอารมณ์เพิ่มเติมหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับสามารถลองไปดูหนังย้อนหลังได้นะครับภาพยนตร์มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งน่าสนใจมากครับชื่อว่า Inside Out นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะมีตัวละครที่เป็นตัวแทนของอารมณ์ตัวละครที่มีชื่อว่า Joy จะแทนอารมณ์ความสุขครับ Fear จะแทนอารมณ์ความกลัว Anger แทนความโกรธ Disgust แทนความรังเกียจครับและ Sadness แทนความเศร้าครับสามารถไปหาชมได้นะครับเรื่องนี้สนุกมากๆเลยแล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์มากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาครับเรามาเข้าใจในส่วนของความหมายครับของความฉลาดทางอารมณ์มันครับว่าคืออะไร ความฉลาดทางอารมณ์นะครับหมายถึงความสามารถครับในการตระหนักรู้และเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกทั้งของตัวเองนะครับและของคนอื่นนะครับรวมถึงการจัดการครับและการแสดงออกทางอารมณ์ที่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะครับและส่งผลครับต่อความสำเร็จในการทำงานและการดำเนินชีวิตครับ